สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นความภาคภูมิใจของโครงการ MBA ที่จังหวัดพังงาและภูเก็ตอย่างยิ่งนะคะ เพราะมีโอกาสได้มาพบตัวจริงเสียงจริงนะคะ เป็นมหาบัณฑิตที่พวกเราภูมิใจนะคะ ท่านเป็นมหาบัณฑิตของจังหวัดภูเก็ตรุ่นที่ 10 นะคะ คุณบรรณวัฒน์พลคำนะคะ ปัจจุบันท่านเป็น CFO ของบริษัทอสังหาแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณบรรณวัฒน์คะ ตอนนี้เรากำลังรับสมัครนักศึกษารุ่น 2 อยู่ ก็เลยมีคำถามหลาย ๆ ข้อเลยที่อยากจะให้แบบคนที่ผ่านประสบการณ์ตรงนี้ได้ลองแนะนำแบ่งปันคนที่สนใจอยู่นะคะ ประเด็นแรกเลยไม่ทราบว่าตอนที่จะตัดสินใจเรียนเนี่ย นึกยังไงหรือคิดอะไรยังไงที่นึกอยากเรียน MBA บ้างคะ
เอาจริงๆแล้วคือตั้งใจจะเรียนปริญญาโท แล้วก็หาหลายๆที่ว่าจะเรียนที่ไหนยังไงนะครับจนมามีโอกาสได้รับข่าวสารว่ารามคำแหงได้เปิด
ค่ะ
MBA รุ่นที่10ของที่ภูเก็ตขึ้นมาก็เลยมานั่งศึกษาข้อมูลแล้วพบว่า ได้ เวลาเรียนนะครับไม่ได้
ค่ะ
fix มากคือยังมีเวลาให้เราเรียนในช่วงที่เราว่างเว้นจากการทำงาน
ค่ะ
ก็เลยมาศึกษาก็เลยลองมาสมัครดูก็เลยได้เข้าไปสัมภาษณ์แล้วก็ได้มาเริ่มเรียนที่นี่ครับอาจารย์
ได้เริ่มเรียนเลยได้ค่ะตอนช่วงที่เรียนเนี่ยเนื่องจากต้องทำงานด้วยความรับผิดชอบก็เยอะ
ใช่ครับผมครับ
เราต้องมาเรียนอีกเนี่ยรู้สึกว่าบางคนกลัวว่าเอ๊ะเรียนแล้วจะจบไหมจะแบ่งเวลายังไงอันนี้จะแนะนำเขาได้ยังไงบ้างไหมคะ
เอาจริงๆนะครับก็คือ เวลาเรียนก็คือจะเป็นช่วงที่เราไม่เป็นช่วงที่วันหยุดนะครับที่มาเรียนแล้วก็
ค่ะค่ะ
อาจารย์ได้ให้การใส่ใจแล้วก็ให้คำแนะนำในการเรียนต่างๆของเราเป็นระบบให้ดีก็คือว่า สมมุติว่ามีงานก็จะเป็นการสั่งงานในที่ระดับที่เราสามารถทำได้
ค่ะ อืม
งานที่เราสามารถส่งได้ทันเวลาก็ไม่ได้เคร่งเครียดเรื่องการเรียนแต่เน้นที่เราไปบริการเรื่องว่าเรามีความรู้ด้านไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วนำมาแลกเปลี่ยนในห้องเรียนกับอาจารย์หรือกับเพื่อนร่วมชั้นเป็นยังไงซะมากกว่าครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เลยได้ ถือว่าไม่ได้เคร่งเครียดเรื่องการเรียนมากแต่เน้นที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในการเรียนครับผม
ได้ นะคะก็คือแบบเหมาะพอเหมาะพอสมกับวิธีการต่างๆได้ค่ะคราวนี้พอเรียนจบแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ครับผมครับ
มีประโยชน์อะไรที่คิดว่าเก็บไปได้เอาไปใช้ต่อได้บ้างคะ
เอาจริงๆคือ นำมาใช้ในการทำงานได้อย่างดีมากคือแต่ก่อนเป็นคนทำงานไม่มีการวางแผนอะไรเลยพอไปเรียนในระดับ MBA ของรามได้ความรู้มาจากอาจารย์ในการจัดการการวางกลยุทธ์ได้เอามาปรับแผนในใช้ในการทำงานจะทำอะไรก็ต้องวางแผนก่อนเป็นไปตามแผนมีปัญหาก็คือนำแผนมาปรับนำกลยุทธ์มาใช้แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือนำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไปใช้เป็นพื้นฐานในการเรียนระดับปริญญาเอกต่ออยู่ครับตอนนี้ครับผม
ใช่ค่ะตอนนี้คุณบรรณวิทย์เรียนต่อปริญญาเอกที่ MBA มรามส่วนกลางด้วยนะคะขยัน
ครับ DBA ครับ
โทษค่ะ DBA ขยันมากๆเลยค่ะต้องไปเรียนส่วนกลางทุกๆสัปดาห์เลย
<laughs> ครับ
นะคะทางคุณบรรณวัฒน์ที่มีประสบการณ์เรียนจนสำเร็จเป็นมหาบัณฑิตแล้วตอนนี้ต่อเป็น DBA นะคะกำลังเรียนอยู่เนี่ยมีอะไรที่อยากฝากสำหรับผู้ที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับการเรียน MBA บ้างไหมคะ
เสำหรับนะครับขอแนะนำเลยว่าโอกาสดีๆนะครับผมสำหรับการเรียนแล้วก็เพิ่มพูนความรู้ให้กับตัวเองนะครับตอนนี้เปิด ให้เราแล้วกับ MBA รามคำแหงรุ่นที่
ใช่ใช่ค่ะ รุ่นที่สอง
2 จังหวัดพังงานะครับซึ่งในเขตกระบี่พังงาภูเก็ตก็ไม่ได้ไกลมากนะครับสามารถใช้เวลาว่างเพราะเราเรียนแค่วันอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเป็นโอกาสดีๆถ้าใครมีโอกาสที่จะมีพอมีเวลาแล้วก็ อยากจะเรียนต่อหรือหาความรู้ต่อนะครับเชิญมาเป็นลูกพ่อขุนกับ MBA รามคำแหงของเราได้ครับผมครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ